สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel นะครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด นะครับ อี พี อี พี หกสิบเอ็ด สำหรับปี หกสี่ นะครับ แล้วเป็น อี พี ที่ หก สำหรับงวด วันที่ สิบหก พฤษภาคม ที่จะถึงอาทิตย์หน้านี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง นะครับ วันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคม ครับ ขอต้อนรับเข้า YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณชัยชัยชัยที่บอกว่า เอ่อ ได้ดู ได้ดูโฆษณาจนจบนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะ คือคนเราต้องอยู่พึ่งพากันอย่างน้อยก็ช่วยเหลือกันทางได้ทางใดทางหนึ่งก็ช่วยเหลือกันไปนะฮะ ถ้าหากว่าเราไปข้ามโฆษณาทั้งหมดเนี่ยนะครับ YouTube ก็จะไม่ส่งโฆษณาเข้ามานะครับ เราก็จะไม่มีรายได้ฮะ ตอนนี้รายได้ ได้ยาก สี่เดือนมาแล้วก็ยังไม่ถึงร้อยเหรียญนะ ยังไม่ถึงร้อยเหรียญ เหรียญก็คือดอลลาร์นะครับ เพราะว่าถ้าเขาครบร้อยดอลลาร์มาอะไรเขาก็จะส่งเงินมาให้นะฮะ ก็ดอลลาร์ก็ประมาณสามสิบบาทนะ ร้อยดอลลาร์ก็ประมาณ สามพัน นะ นี่สามเดือนมาแล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ร้อยดอลลาร์นะครับ ก็คนเข้ามาดูน้อยลงนะฮะ เนื่องจากว่าคงหวยผิดเยอะนะครับ ในชุดนี้ผมจะทำชุดโต๊ด เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ อย่างคลิปที่แล้ว อี พี ที่ หกสิบ เนี่ยนะ ต้องขอโทษนะฮะ ตอนท้ายมันตัดไปดื้อๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าข้อมูลที่เก็บใน memory มันหมด มันเต็มนะ มันก็เลยตัดไปนะฮะ นะครับ งวดนี้ผมจะทำชุดโต๊ด จากเลขสามตัวนะฮะ มันจะมากหน่อยนะฮะ แต่ว่าไม่เกิน แปดสิบ ชุดนะครับ ไม่เกิน แปดสิบ ชุด สูงสุดก็ แปดสิบ ชุดนะฮะ ถ้าเราจะเล่นในเว็บไซต์นะฮะ มันจ่ายโต๊ดหวยไทยนี่จ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ เราก็จะได้ เจ็ดสิบ บาท เพราะจ่าย จ่ายร้อย เอ่อ มัน มันจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ถ้าเราเล่น แปดสิบ มันก็เหลืออีก เจ็ดสิบ นะครับ แต่ถ้าเราเล่นข้างนอก เจ้ามือข้างนอก ถ้าเราได้ลดสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายร้อยหนึ่งก็มันก็ประมาณ ประมาณได้ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะฮะ เฉลี่ยแล้วถ้าเราเทียบกับในเว็บไซต์ ซึ่งเราถ้าเราไม่เอาเปอร์เซ็นต์นะฮะ เราไม่เอาลดเปอร์เซ็นต์ สมมติเราเล่นร้อยเราไม่เอาลดเปอร์เซ็นต์ เราต้องเล่นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เงี้ย ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือจ่ายประมาณร้อยหนึ่งนะครับ มันก็จะได้บาทละเทียบกับเทียบก็บาทละ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ แต่มีอยู่เว็บหนึ่งที่ผมแนะนำนะฮะ ในบ้านหวยนี่ก็คือ ทุกหวยนะฮะ จะจ่ายโต๊ด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แล้วสองตัวจ่าย เก้าสิบหก บาท ทั้งบนทั้งล่างนะฮะ ทุกหวยนะฮะ แต่บางเว็บหวยไทยจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้นฮะ แต่หวยอื่นๆ หวยลาว หวยเวียดนามอะไรเนี่ย เขาจ่ายแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่มีเว็บที่ผมแนะนำเนี่ย มันจ่าย หนึ่งร้อยสี่สิบ ทุกหวยเลยนะครับ สามตัวจ่าย แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โอเคนะครับ วันงวดนี้ เอ่อ ชุดนี้เราจะมาพูด อี พี นี้เราจะมาพูดเรื่องโต๊ดจากเลขสามตัวมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ อ่า มันจะมากหน่อยนะฮะ ท่านก็ไปตัดตัวเองนะครับ แต่ถ้าเล่นเต็มๆนะฮะ มันไม่เกิน แปดสิบ ชุด มันก็ยังได้อยู่นะครับ สาเหตุที่ผมนำเลขสามตัวมาทำก็จะแตกต่างจากชุดโต๊ดที่เคยนำเสนอว่าถ้ามันไม่เบิ้ลนะประมาณหกสิบชุด ไม่เกินจากนั้นนะถ้ามันไม่เบิ้ลเนี่ย มันมันถูกค่อนข้างแน่นอนนะแต่ถ้าว่าเลขชุดนั้นเนี่ย มันก็มีคือให้ถูก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือทำจากเลขเอ่อเลข ทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสูตรคือทุกสูตรจะต้องถูกหมดนะเป็นเลขเจ็ดตัวนะครับ แต่เลขชุดนี้เนี่ย จะเสี่ยงน้อยกว่านะครับ ที่เสี่ยงน้อยกว่าเพราะเราจะเลือกเอาจากเลขสามตัวนะฮะซึ่งผมจะให้ดูคร่าวๆนะฮะ เอามาทำชุดโต๊ดนะครับ ผมจะใช้ชุดนี้ก็แล้วกันนะฮะ ให้ดูในปีห้าแปดเลยนะฮะคร่าวๆนะครับ ให้ดูสามตัวหน้าที่ผมทำให้สี่ตัวนะฮะให้ดูสามตัวแล้วกันนะครับ ถ้าใช้สองตัวได้ไหมสองตัวได้จะน้อยลงนะฮะแต่ถ้าว่าสองตัวเสี่ยงมาก ดูสามตัวแล้วกันจะมากหน่อยแต่ถูกบ่อยนะครับ อย่างเช่นมาผิดงวดที่เก้านะครับแล้วก็มาผิดงวดที่ยี่สิบ สองงวดเองนะฮะ ผิดสองงวดเองนะครับ ต่อมานะครับในปีห้าเก้านะครับ ผมขอโทษนะฮะผมใช้มือจับอีกมือจับโทรศัพท์อีกมือนึง อ่าดูในปีห้าเก้านะครับห้าเก้าผิดงวดสามสิบ สามสิบแปดนะครับสองงวดนะครับ ให้ดูสามตัวมาหนึ่งตัวอย่างน้อยนะครับ ต่อไปปีหกสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ผิดงวดห้าสิบเจ็ดหกสิบสามนี่ก็สองงวดเหมือนกันนะฮะ ก็แปลว่าถูกยี่สิบสองงวดนะครับ ต่อไปปี เป็นราคาหกหกหนึ่งนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามตัวหน้าไม่ผิดเลยนะครับไม่ผิดเลยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ งวดเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มีผิดงวดร้อยสี่ ร้อยสิบเก้านะครับ ต่อไปสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสามนะครับ ก็มีผิดงวดที่ งวดร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดรวมแล้วปีนี้ผิดหกงวดใช่ไหมหกงวด ก็ถูกสิบห้างวดก็ยังโอเคอยู่นะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผ่านมาแล้วแปดงวดนะครับ เรามาดูที่ผิดกี่งวดนะฮะสามตัวนะฮะ ก็มีผิดงวด หนึ่งงวดนะฮะงวดร้อยสี่สิบหก สำหรับสามตัวที่เราจะใช้ในทำงวดสิบหกพฤษภาเนี่ยก็คือ เจ็ดเก้าสามนะครับเจ็ดเก้าสามเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะทำให้ดูสักสองงวดนะฮะ ว่ามันมันทำมายังไงนะฮะ ที่ผมจะทำให้ดูผมยกตัวอย่างงวด อันแรกนะฮะ งวดร้อยสี่สิบเจ็ดก็แล้วกันนะเลขร้อยร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ หาปากกาก่อน <laughs> งวดร้อยสี่สิบเจ็ดเลขที่จะนำมาทำ ก็คือเลขสามตัวนะฮะ วันนี้ออก สองเจ็ดศูนย์นะฮะ ที่ทางทำโต๊ดก็คือเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดนะฮะ เลขสามเลขห้าเลขเจ็ด เอาผมมาทำเข้าโปรแกรมนะครับ สามห้าเจ็ด หาก่อน อ่านี่นะฮะ เออเมื่อกี้ลืมพูดไปนะฮะต้องขออภัยนะ เออจากเลขสามตัวที่มันออกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะยังมาประกอบด้วยเลขคู่และเลขคี่ใช่ไหมฮะ เลขคู่และเลขคี่มันจะมีอยู่สามประเด็นด้วยกันนะฮะ ก็คือกรณีแรกนะ ออกเลขคู่สองตัวนะฮะเลขคี่หนึ่งตัวคือเลขสามตัวเนี่ยจะเป็นเลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัวเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ เลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัวก็อย่างเช่นงวด เนี่ยคู่สองตัวแปดแปดหนึ่งสี่สองหนึ่งเนี่ยคู่สองตัวใช่ไหมเลขคี่หนึ่งตัว ฮะเจ็ดสี่สองนี่เลขคู่สองตัวเลขคี่เลขเจ็ดหนึ่งตัวนะครับ ประเด็นที่สองนะครับก็เป็นเลขคู่หนึ่งตัวเลขคี่สองตัว <coughs> เลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัวนะครับ เอ่อโทษ <laughs> เลขคู่หนึ่งตัวเลขคี่สองตัวถูกแล้วนะ คู่สองคี่หนึ่ง นี่ก็อย่างเช่นงวดสามสิบเจ็ดเนี่ยเลขคู่สอง เลขคี่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองเลขเลขเลขคู่หนึ่งเนี่ยเลขคู่หนึ่งเลขคี่สองโอ้ยผมเนี่ยจัก คู่หนึ่งคี่สอง อย่างงวดไหนอ่ะ คู่หนึ่งคี่สอง อย่างนี้นะฮะงวดหกสิบเอ็ดเนี่ยเลขคู่คือเลขสองเลขคี่คือสามกับเจ็ด คือมีคู่ คู่หนึ่งตัวคี่สองตัวนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นคู่สองคี่หนึ่งเนี่ย คู่หนึ่งคี่สองนะครับคู่หนึ่งคี่สองมีไหนอีกอะ เนี่ยเจ็ดสองเก้าอย่างเงี้ยนะฮะ เลขคู่คือเลขสองเลขคี่คือเจ็ดกับเก้า เจ็ดแปดห้าเนี่ย <coughs> คู่หนึ่งคี่สองนะ อีกประการหนึ่งซึ่งเราจะไม่ทำมาทำก็คือเลขมาเลขคี่ทั้งหมดนะ กรณีที่สาม คือมาเลขคู่สามตัวเลขคี่สามตัวเลยนะ อย่างกรณีงวดที่หนึ่งเนี่ยเลขคี่สามตัวนะ สามห้าหนึ่งสามห้าเจ็ดเนี่ยกรณีที่งวดที่สามเนี่ยเลขคู่สามตัวนะ นี่เลขคี่ทั้งสามนะครับ ห้าหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนี่นี่เลขคู่ทั้งสาม สองหกศูนย์นะ สี่หกหกเนี่ยเลขคู่สามในปีห้าแปดมาบ่อยนะ ถ้าเราจะมาเน้นอีตรงเลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัวเราก็จะไปเสี่ยง เสี่ยงผิดตรงนี้ประเด็นหนึ่งฮะ เสี่ยงผิดข้อที่สามนะครับก็คือ ถ้ามันออกคู่สามคี่สามก็ต้องโดนกินนะฮะ นะฮะโดนกิน ทีนี้เนื่องจากว่าถ้าเราเลขสามตัวมาทำชุดโต๊ดเนี่ย ชุดโต๊ดมันจะมีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบชุดรวมเบิ้ลหามนะฮะ ชุดนี้เรามาทำรวมเบิ้ลหามเราก็จะตัดด้วย สามตัวมาไม่ครบซึ่งสามตัวมาไม่ครบที่ผมทำมาแล้วเนี่ย ก็ใช้มา ถึงสิบงวดหรือยังไม่ทราบนะก็ประมาณใกล้เคียงนะฮะมันยังไม่ผิดเลยนะไม่ผิดเลย อันนี้งวดนี้ผมจะมาทำงวด <coughs> ทำเป็นตัวอย่างให้ท่านให้ท่านดูนะ ผมจะทำงวด <coughs> งวดร้อยสี่เจ็ดให้ดูนะ เลขที่เราจะมาทำก็คือเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดใช่ไหม เลขที่จะนำมาทำเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดนะ เราจะทำกรณีที่หนึ่งทำด้วยเลข เลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัวนะ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้ามาหนึ่งตัว ศูนย์สองสี่หกแปดมาสองตัวก็จะได้ทั้งหมดในกรณีนี้มันออกเลขคู่สองตัวนะ ในกรณีที่หนึ่งนี่จะได้เลขจะได้สามสิบสามชุดนะ ก็ออกออกมันออก เลขที่ออกก็คือ สองเจ็ดศูนย์นะ <coughs> สองเจ็ดศูนย์ ถ้าเราดูชุดโต๊ดเราต้องไล่จากโปรแกรมเนี่ยมันจะเรียงจากเลขต่ำไปหาเลขสูงนะครับ ก็ต้องดูที่ศูนย์สองเจ็ดก็ถูกนะ ตอนนี้เราเล่นชุดนี้เดียวชุดเดียวไม่ได้เพราะเราไม่ทราบว่ามันจะออกเลขคู่กี่ตัวเลขคี่กี่ตัว เราก็ต้องเล่นอีกชุดหนึ่งซึ่งชุดนี้ทำเลขคู่สองตัวนะฮะเลขคี่หนึ่งตัวอีกชุดหนึ่งก็ทำเลขคู่หนึ่งตัวเลขคี่สองตัวบ้างนะฮะ ชุดนี้ก็จะได้สี่สิบเจ็ดหางนะครับชุดแรก สามสิบสามหาง เราต้องเล่นทั้งสองอันนะฮะ คือสามสิบสามบวกสี่สิบเจ็ดก็เป็นแปดสิบก็มากอยู่นะฮะแต่เล่นในเว็บนี้จ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบเล่นได้นะฮะ ก็จะได้กำไรเกือบครึ่งนะฮะได้กำไรเจ็ดสิบบาท ความเสี่ยงอยู่ตรง ความเสี่ยงอยู่สองประเด็นก็คือหนึ่งถ้าออกเลขคี่หมดเลขคู่หมดกิน ประเด็นที่สอง ถ้าตัวที่นำมาตัด ชุดโต๊ดออกไปเนี่ยถ้าผิดก็โดนกินเหมือนกัน แต่ถ้าว่าชุดนี้เนี่ยที่ทำมาเนี่ยใช้มา กี่งวดผมจำไม่ได้นะแต่ใกล้เคียงกับสิบงวดนะฮะมันยังไม่ไม่หลุดเลยนะฮะยังไม่หลุดเลย <coughs> อันนี้ก็ถูกนะ อันนี้มันจะไปทำออกกรณีออกเบิ้ลบ้างนะผมจะทำงวด ที่ออกเจ็ดสองเจ็ดงวดที่ผ่านมาให้ดูนะ เลขสามตัวแล้วได้เจ็ดหนึ่งสามใช่ไหม เจ็ดหนึ่งสาม เอามาทำนะ วันนี้ถ้าออกเลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัวนะ เอามาทำ เจ็ดหนึ่งสามมาทำนะ เอ่อเวลาเข้าโปรแกรมแล้วโปรแกรมมันจะเรียงเลขต่ำไปหาเลขสูงนะเจ็ดหนึ่งสามก็คือหนึ่งสามเจ็ดนะ ในกรณีที่หนึ่งนะครับผมทำด้วยเลขคี่หนึ่งตัวเลขคู่สองตัวนะ มันจะได้ทั้งหมด สามสิบสองหางนะครับสามสิบสองชุด ก็ออกเจ็ดสองเจ็ดใช่ไหมไอ้สองเจ็ดสองมันคือเลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัว ถ้าเราดูในชุดโต๊ดเราก็ต้องดูสองสองเจ็ดเรียงจากเลขต่ำไปหาเลขสูงนะฮะ ชุดที่หนึ่งแต่เนื่องจากเราไม่รู้ว่ามันจะออกเลขคู่กี่ตัวเลขคี่กี่ตัวนะเราก็ต้องทำอีกชุดหนึ่งไว้นะฮะ ชุดแรกเราทำเลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัวชุดที่สองเราทำสลับกันนะ เราจะมาทำเลขคี่สองตัวเลขคู่หนึ่งตัวบ้าง ชุดนี้ก็จะได้ทั้งหมดสี่สิบหกหางนะซึ่งก่อนออกเราไม่รู้มันจะออกอะไรนะฮะ เราก็เอาสี่สิบหกไปบวกกับ สามสิบสองมันได้เจ็ดสิบแปดชุดนะเจ็ดสิบแปดชุดนี้เล่นได้นะผมว่าเล่นมันเจ็ดสิบแปดนี่แหละฮะ นะครับก็ถูกนะฮะคือถ้าตัวหนึ่งตัวใดถูกแล้ว แล้วไม่ออกคี่หมดคู่หมด ตัวตัดถูกมันถูกแน่นอนนะเพราะฉะนั้นโอกาสถูกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปมาดูงวดปัจจุบันนะฮะงวดปัจจุบันผมจะใช้สามตัวนี้มาทำนะฮะทำให้ท่านไปเล่นได้เลยถ้าท่านเล่นก็เล่น ไม่เล่นก็อย่าเล่นนะฮะ งวดเลขที่จะมาทำก็คือเอาเจ็ดเก้าสามมาทำเจ็ดเก้าสามมาทำตอนนี้งวดนี้ผมประเมินว่า <coughs> มันจะออกเลขคี่มากนะอาจจะเป็นเลขคี่ทั้งสามตัวด้วยซ้ำแต่ก็ไม่น่านะฮะ ก็ผมก็เลยเน้นไปที่เลขคี่สองตัวเลขคู่หนึ่งตัวนะฮะ เจ็ดเก้าสามนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภานะฮะ ทำได้ดังนี้นะครับ เน้นชุดแรกนะฮะ ชุดแรกผมจะเน้นไปที่เลขคี่จะมามากกว่าเลขคู่นะฮะ เจ็ดเก้าสามก็คือสามเจ็ดเก้านะฮะเอามาทำเป็นชุดโต๊ด ชุดแรกเอาเน้นเลขคี่มากกว่าเลขคู่ก็คือคี่สองคู่หนึ่งนะฮะมันจะออกเบิ้ลออกหามก็ช่างมันนะครับ เราจะได้ทั้งหมดสี่สิบสามชุดนะครับ เนี่ยเบิ้ลก็มีนะคี่สองคู่หนึ่งนะครับ คี่สองคู่หนึ่งอย่างกรณีเอาเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยมาคี่สองคู่หนึ่งนะ ถ้าผมเอาถ้าก็เจ็ดแปดเจ็ดก็ถูกนะ ก็จะได้อันนี้นะฮะสี่สิบสามชุดก็ถือเป็นชุดเต็งไปตอนนี้ชุดที่เราต้องการไว้ด้วยก็คือชุดที่ว่าชุดนี้เราเน้นไปที่เลขคี่จะมามากกว่าเลขคู่นะฮะ คือคี่สองคู่หนึ่ง ต่อไปเราต้องกันไว้ก็คือใช้ คู่สองคี่หนึ่งบ้างมากันไว้อันนี้จะได้สามสิบชุดนะครับสามสิบชุด สามสิบชุด ชุดแรกได้สี่สิบสามชุด ชุดสองได้สามสิบก็รวมกันก็แค่เจ็ดสิบสามชุดนะฮะเจ็ดสิบสามชุด นะครับก็เอาอันนี้ไปเล่นเลยนะฮะไปเล่นเลย ถ้าท่านเชื่อนะครับหนึ่งเชื่อว่าสามเจ็ดเก้าจะมาหนึ่งตัวนะครับ สองเชื่อว่า เลขตัดนี่ไม่ผิดนะฮะ ถ้าสามตัวเจ็ดสามเจ็ดเก้ามาตัวเลขตัดไม่ผิดก็ได้เฮนะครับเจ็ดสิบสามชุดต้นนี่ถูกแน่นอนนะครับ ถ้ามากท่านก็ไปตัดเอาเองเด้อนะครับ อันนี้ก็คือการทำชุดโต๊ดจากเลขสามตัวมาร้อยสิบหน่วยหนึ่งตัวซึ่งความเสี่ยง ความเสี่ยงก็ค่อนข้างน้อยนะฮะ ความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ลองดูนะฮะลองดูท่านก็ไปตัดเอาตอนนี้ท่านได้เลขอะไรมานะฮะท่านก็ไปเลือกเอา สมมุติว่าได้ตอนนี้ท่านได้เลขสามมาท่านก็ไปดูที่มันมีเลขสาม อย่างหนึ่งสองเจ็ดไม่มีเลขสามแล้วก็ไม่เอาใช่ไหม หนึ่งสี่เจ็ดไม่มีเลขสามก็ไม่เอาสมมุตินะหนึ่งสี่เก้าก็ไม่เอาอย่างเงี้ย ศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่มีเลขสามก็ไม่เอานะฮะสมมุติถ้าได้เลขมาตัวนะ เราไปคัดเอาจากในนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดแต้มอะไรเลยนะฮะไม่ได้ตัดแต้มเพียงแต่ว่ากรณีที่หนึ่งต้องออก ต้องออกคู่คี่คี่คู่นะครับก็คืออาจจะเป็นคู่สองคี่หนึ่งหรือคู่คู่หนึ่งคี่สองก็ได้ กรณีที่สองจะต้องไม่ออกคี่คี่คี่หรือคู่คู่คู่ นะครับ อ่ากรณีที่สามจะต้อง เลขชุดตัดนี้จะต้องไม่ผิด ซึ่งที่ผ่านมามันยังไม่ผิดนะแล้วงวดนี้ก็หวังว่ามันไม่ผิดเนาะ เราได้คัดมาอย่างดีแล้วแต่มันก็อาจผิดได้เนาะ โอเคนะครับชุดเต็งนะครับสี่สิบสามชุด โต๊ดนะงวดวันที่สิบหกเดือนพฤษภา ชุดกันไว้อีกสามสิบชุดนะครับ ถ้าท่าน เชื่อมั่นก็ลองดูนะครับ ก็ขอฝากช่วยกด ชอบให้ด้วยนะกดไลค์ไลค์ N I K E ไลค์แปลว่าชอบนะยกหัวนิ้วโป้งเนี่ยนะฮะนิ้วโป้งขึ้นนะครับถ้าท่านไม่ชอบก็กดนิ้วโป้งลงแต่อย่าไปกดเลยครับ <laughs> ไม่ชอบก็เฉยๆไป ถ้าไม่ชอบเพราะอะไรต้องมีเหตุผลนะ ไม่ชอบเพราะ <laughs> ไม่ชอบแล้ว ก็คือท่านไม่ชอบก็ออกไปเลยไม่ต้องไปดูนะ อย่าไปดู ก็แค่นั้นนะฮะ ไม่เห็นมันจะแสดงว่ากูไม่ชอบมึง <laughs> ไม่ชอบเพราะอะไรผมก็ไม่รู้เนาะ ก็ต้องบอกเหตุผลก็ด้วย ไม่ชอบเพราะมึงโม้ป่ะ <laughs> ผมไม่ได้โม้นะ เราตามตามข้อมูลนะครับ แล้วก็หวังว่าอยากให้ทุกคน มีเงินใช้นะฮะ เราเหตุที่นำเอาชุดนี้มาทำก็ได้เห็นว่าไอ้สามตัวมันเดินดีนะฮะ มันเดินดี มันถูกมากกว่าผิดนะครับ แล้วก็สามารถ ลงทุนแล้วมีกำไรให้เราได้นะครับ โอเคนะครับ ชุดโต๊ดจากเลขสามตัวมาหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งตัวร้อยสิบหน่วยนะครับ ก็งวดนี้รวมกันแล้วเจ็ดสิบสามชุดน่าจะพอเล่นได้ ถ้ามันมันจ่ายในเว็บร้อยห้าสิบ เราก็ได้ถึงเจ็ดสิบเจ็ดนะ ได้เจ็ดสิบเจ็ด สมมติว่าเล่นตัวละบาทเจ็ดสิบสามบาทนะครับ เจ็ดสิบสามบาทก็ได้ร้อยห้าสิบบาทเราเจ็ดสิบสามไปลบร้อยห้าสิบมันก็ได้เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม โอเคนะครับ ขอให้ท่านสมาชิกทุกคนโชคดีนะยังไงก็ช่วยกด กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะกระจายไปสู่เพื่อนฝูงนะครับ ถ้าแชร์ได้ก็ดีนะฮะแต่อย่าไปแชร์ลงกลุ่มอื่นเขานะผม ผมไม่อยากให้เขาว่าเอานะฮะ แชร์ไปที่หน้าเฟซของท่านเองนั่นแหละฮะถ้าท่านมีเพื่อนเพื่อนท่านจะเห็นหรือแชร์เป็นสาธารณะก็ได้นะ สาธารณะใครก็เข้ามาดูก็จะเห็นนะฮะถ้าเขาถูกใจก็ มันไปเล่นก็ถูกผมก็ดีใจฮะถ้าผิดก็เสียใจนะครับ โอเคนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ